สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะไปตามล่าหาสมุนไพรกันนะครับ เดี๋ยว ตามผมมานะครับ สมุนไพรนะครับ เดี๋ยวดูว่าวันนี้ผมจะได้สมุนไพรกี่อย่าง อันนี้ห้วยเหมืองตาเจนะครับห้วยเส้นนี้ ไหลลงไปที่ ห้วยเส้น บ้านห้วยคลองหมูนะครับเส้นนี้ นี่เราจะปีนหน้าผาแล้วครับ เหมืองตาเจนเป็นเหมืองแร่เหมืองเก่านะครับเหมืองเก่าเหมืองแร่ดีบุก อันนี้ก็เป็นทางเก่าครับแต่ว่ามันขาดไปแล้ว อันนี้ผมจะไปตามล่าหาสมุนไพร นี่ครับเจอแล้วครับ แต่ผมยังไม่ขุดนะครับเพราะมันเล็ก พญา รากหอมครับ ต้มยาพญารากหอมเมื่อวานนึกว่าจะยกลง จะรีวิวตอนยกลงสักหน่อย มัวแต่ทะเลาะกับเมีย ต้มพญารากหอมทีไร ขึ้นมึงขึ้นกูทุกทีเลย ผมก็พูดกับมันดีๆ อย่าขึ้นมึงขึ้นกูมึงลงกูขึ้นกูขึ้นมึงลงมั้งก็ได้ ทะเลาะกันทั้งคืนขึ้นมึงขึ้นกูตลอดเลยเวลาผมจะ ต้มยามันจะโมโห ชอบขึ้นมึงขึ้นกู ผมบอกว่าเธอ ลงฉันขึ้นฉันขึ้นเธอลงก็ได้อย่าขึ้นมึงขึ้นกู เดี๋ยวมัน จะทำให้อารมณ์เสีย ถ้าฉันขึ้นเธอขึ้นฉันลงเธอลงฉันลงเธอขึ้นอะไรเงี้ยมันจะฟินๆด้วยกันทั้งคู่ ลูกเต้าก็จะได้หลับไม่ได้นอนลูกเต้าก็จะได้หลับไม่นอนผมว่าผมจะเลิกกินละไอ้ว่าน พญารากหอมเนี่ย ไม่ไหว ครอบครัวทะเลาะกัน ลูกเต้าไม่ได้หลับไม่ได้นอน สงสารลูกเต้า หน่อไม้ขึ้นเพียบเลยครับ เพื่อนๆอันนี้ผมไปตามล่าหาสมุนไพร หน่อไม้ขึ้นแล้วครับเพียบเลย ผมไม่รู้เลยเนี่ย ว่าหน่อไม้เริ่มออกแล้ว ก็เริ่มหาหน่อไม้กันนะครับ ต้องเดินอีกไกลครับโปรดรอสักครู่ครับบอก กรุณารอสักครู่ ที่จะร้องเพลงให้ยุงฟังสักเพลงในป่านี่มันไม่มีใคร เพราะเราต้องเดินอีกเนี่ย ปลายทางยาวไกล ต้องเดินอีกไกลเนี่ย ปลายทางที่ฉันรอคอยที่สุดก็จบตรงนี้ ไปดีเถอะนะคนดีไม่ต้องคิดอะไร ก็เข้าใจว่าวันเวลา ทำให้คนเปลี่ยนใจ ฉันก็คงไม่คิดโทษใคร อยู่แล้ว อย่าห่วงเลย ต้องขอบใจที่เคยรักฉัน ที่เคยร่วมทางกันมา ต้องเข้าใจที่ทำให้รู้ว่าไม่ต้องรอ เจ็บอย่างไรจะทนรับไว้ ให้เราจบแค่นี้พอ จากวันนี้ฉันก็จะขอ ให้โชคดี คนเราต่อให้รักเพียงใด จะรักจะเป็นจะตายก็คงไม่สำคัญ ปลายทางเราต้องแยกจากกัน ไม่เหมือนอย่างฝัน เหนื่อยครับ เดินทางคนเดียว เดี๋ยวจะเจอหน่อไม้ เอ้ย เจอหน่อไม้หรอ เดี๋ยวจะเจอว่านนะครับ อยู่ตรงข้างหน้านี้ครับ พอดีร้องเพลงให้ยุงฟัง เราต้องร้องให้เพลงให้ยุงฟังก่อนครับ เดี๋ยวถ้าเราไม่ร้องให้มันฟัง เดี๋ยวมันจะโมโห เดี๋ยวมันจะมากัดเรา ดีครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ